สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราทั้งคู่นะคะก็ได้มาเลือกรูปภาพที่เราถ่ายไปทั้ง indoor แล้วก็ outdoor กับทางฟินาเล่นะคะ
ครับ
แล้วก็ได้เลือกชุดสำหรับวันงานด้วยอะค่ะ
ครับก็ ได้ลองชุดจริงแล้วก็รู้สึกประทับใจแล้วก็มี detail ชุดที่เจ้าสาวก็ชอบผมก็ชอบด้วย
ใช่ เพราะว่าชุดนี่สวยมากประณีตแล้วก็ลูกไม้เนี่ยคือแบบว่าคือไม่เหมือนที่อื่นน่ะค่ะคือมันจะไม่ซ้ำแล้วก็ออกแบบได้ดูทันสมัยคลาสสิกแล้วก็ดูหรูหราแต่ว่ามีความดูดีในตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ชอบแล้วก็อย่างเซลส์ที่นี่ก็จะดูแลดีนะคะเราลองได้แบบนานมากมายชุดแบบ take care ดีตลอดค่ะอือฮึ บรรยากาศก็เป็นกันเองค่ะก็รู้สึกประทับใจ ถ้ายังไงก็ ถ้าแบบเพื่อนๆสนใจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองมาปรึกษาที่ Finale ได้นะคะ
มีที่เดียวในกรุงเทพเท่านั้น
อืมใช่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ